ที่ศาลาประชาคมจังหวัดอุตรดิตถ์ นายศิริวัฒน์ บุปผาเจริญ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ เป็นประธานประกอบพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย และถวายราชสักการะ เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัด ศาล อัยการ ทหาร ตำรวจ ข้าราชการ เหล่ากาชาด ภาคเอกชน และประชาชน เข้าร่วมพิธีเพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่ศาลาอเนกประสงค์ศาลากลางจังหวัดสุโขทัย นายนพฤทธิ์ สิริโกศล ผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย เป็นประธานในพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย จุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย ถวายราชสักการะพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ ในหลวงรัชกาลที่แปด ที่ห้องประชุมโรงเรียนหลวงพ่อเพชรวิทยา วัดท่าหลวงพระอารามหลวง อำเภอเมืองจังหวัดพิจิตร นายธนิตภูมิถาวร รองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตร เป็นประธานฝ่ายฆราวาส พระเมธีธรรมประนาถ ดอกเตอร์เจ้าคณะอำเภอเมืองพิจิตร ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดท่าหลวงพระอารามหลวง เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ ในพิธีสวดพระพุทธมนต์ เนื่องในวันที่ระลึกวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ จากนั้นประธานในพิธีวางพวงมาลาและถวายราชสดุดี เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ และร่วมพิธีทำบุญตักบาตรเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล นางสาวชุติพรเสชัง ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ พร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ หัวหน้าส่วนราชการ ศาล ทหาร ตำรวจ ข้าราชการ และประสบนิกรชาวไทย เข้าร่วมพิธีวางพวงมาลาและถวายราชสดุดี ณ อาคารอเนกประสงค์สัมมนาและจัดแสดงนิทรรศการบึงบรเพ็ดจังหวัดนครสวรรค์ เนื่องในวันที่ระลึกวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ที่มีต่อปวงชนชาวไทย นายศรัณยูมีทองคำ ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ พร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ หัวหน้าส่วนราชการ สมาชิกเหล่ากาชาด ข้าราชการและประชาชนจิตอาสา เข้าร่วมพิธีวางพวงมาลา เนื่องในวันอานันทมหิดล เพื่อร่วมน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ พระมหากษัตริย์รัชกาลที่ แปด แห่งราชวงศ์จักรี ณ หอประชุมศูนย์ราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ ที่ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจอย่างต่อเนื่อง เพื่อประโยชน์สุขของปวงชนชาวไทย ที่ศาลาประชาคมศาลากลางจังหวัดพิษณุโลก นายทวีเสริมภักดีกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการพลเรือน ทหาร ตำรวจ และประชาชน เข้าร่วมพิธีวางพวงมาลาถวายราชสักการะ เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ จากนั้นได้ร่วมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง แด่พระสงฆ์ ยี่สิบ รูปเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล ที่อาคารสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดอุทัยธานี นายสอนจักรชัยชูวาพิทักษ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานี เป็นประธานในพิธีวันที่ระลึก วันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์รัชกาลที่ แปด เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ศาล ทหาร ตำรวจ ส่วนราชการ แม่บ้านมหาดไทย และเหล่ากาชาดจังหวัดอุทัยธานีเข้าร่วมในพิธี ที่หอประชุมจังหวัดตาก ศาลากลางจังหวัดตาก นายชูชีพพงษ์ชัย ผู้ว่าราชการจังหวัดตาก เป็นประธานวางพวงมาลาและกล่าวถวายราชสดุดี เนื่องในวันที่ระลึกวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดตาก ตุลาการ ทหาร ตำรวจ อัยการ เหล่ากาชาดจังหวัดตาก แม่บ้านมหาดไทยจังหวัดตาก ข้าราชการพลเรือน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และประชาชนทุกหมู่เหล่าเข้าร่วมในพิธี ที่อาคารหอประชุมศูนย์ราชการจังหวัดกำแพงเพชร นางสาวสุภัตราคล้ายทิม รองผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร เป็นประธานในงานวันรัฐพิธี วันที่ระลึกวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ วันอานันทมหิดลตรงกับวันที่ เก้า มิถุนายนของทุกปี เป็นวันคล้ายวันเสด็จสวรรคต ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดล ซึ่งเสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า จัดขึ้นเพื่อน้อมรำลึกถึงพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดล ตลอดระยะเวลา สิบสอง ปีแห่งการครองราชย์ โดยเฉพาะในการส่งเสริมการแพทย์ การศึกษา และสาธารณสุขของประเท